สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ มาในมุมสูงกันนะคะเพราะว่า อยากให้เห็นวิธีการทำนะคะว่าโย ทำอย่างไรนะคะตัวนี้คือก้านดอกไม้ก้านยาวนะคะก้านยาวนี่นะคะ ก้านยาว <laughs> ยาวใหญ่ นี่ก็เสียบตากอยู่นะคะตัวนี้คือ ใส่ดินเรียบร้อยแล้วโอบดินได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะโอบดินเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่แห้งเราก็เลยจะยังไม่จับเขายังไม่ถอดเขาออกมาหรอกเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยนิ้วมือนะคะก็เลยตั้งหาที่ตั้งเสียบไว้นะคะโอ้ก็เสียบตากไว้ เสียบตากไว้ก่อน ให้มันแห้งแล้วเราค่อย เอามาใช้งานนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าโยทำยังไงนี่โอ้ก็จะไปตั้งตากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตั้งตากไว้ก่อนตากไว้ข้างล่างนี่แหละตากพัดลมไว้นะคะนี่จะตากพัดลมไว้ นะ นี่ เสียบตากพัดลมไว้ค่ะมันจะได้แห้งไวๆ นะคะ นี่มาดูกันทีนี้เราทำกันอย่างไร เนื่องด้วยทำดอกทานตะวันใช่ไหมปัญหาเรามันมีหลายวัน ตอนนี้ก็มาทำแล้ว ก้านลวดมันไม่แข็งแรงเพราะว่า ดอกของเรามันดอกใหญ่แล้วมันต้องรับน้ำหนักเยอะไงนะคะเราก็เลยมา DIY หาที่ไหนไม่มีเราก็ต้อง DIY เองทำอย่างไรมาดูกัน ถ่ายเรื่อง อุปกรณ์นะคะก็จะมี เทปกาวคือกระดาษกาวย่น ดูมุมสูงนะเพราะต้องดูมุมสูงมันเป็นทำก้านใหญ่ก้านยาวนะกระดาษกาวย่น ทิชชู่ กาว TOA น้ำเปล่าด้วยนะ แล้วก็ แปรง ไว้ทากาว แล้วก็ นี่ ก้านลวดที่เราไปหามาได้ตัวนี้คือขนาด4 มิลนะคะ4 มิลนะคะแข็งแรง รับน้ำหนักได้แน่นอนนะคะนี่ ก้านลวดปึ๊บ นี่ก้านลวด แล้วก็ดิน ที่เราผสมสีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีค่อนข้างจะสดนะเพราะว่าพอดีใช้แอป <laughs> ใช้แอปสีมันเลยแบบเอาเพี้ยนหน่อยนะจริงๆแล้วสีมันไม่สดขนาดนี้นะเดี๋ยวเขาดูสีจริงเวลาใช้กล้องหลัง นะคะ เราจะใช้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้รีด ใช้เครื่องรีดรีดเอา นะ ต่อไว้ก่อน ตากไว้ก่อน แล้วก็ แผ่นโฟมตัวนี้โอเอามาไว้เพื่อเอามาลองเบลลองคึงนั่นเองนะคะลองคึงที่โอใช้อยู่ตลอดลองตากลองตัดลองเบลตัวนี้แผ่นโฟมตัวนี้นะคะ ดูกัน นี่ ขั้นตอนนะคะ เราได้ก้านมาแล้วอันนี้คือมันเป็นม้วนกลมๆใหญ่ๆมานะคะเรามาตัดเอาไปซื้อเอาที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะนี่เรามาตัดตามความยาวต้องการเราได้ขนาดความหนา ความแข็งแรงของเขาแล้วแล้วทีนี้เราก็มาตัดตามความยาวความต้องการของเรานะคะเนี่ย เนาะ ถ้าใครที่ ไม่ต้องการความแข็งแรงก็ไม่ต้องซื้อแบบนี้มา DIY เหมือนโอนะคะเพราะว่า ซื้อเอาสะดวกกว่าซื้อสำเร็จรูปมันสะดวกกว่า เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาพัน ด้วย เทปกาวนะ นี่ หลังจากนั้น นี่พันเทปกาวแล้วก็จะมาพันด้วยทิชชู่ พอพันทิชชู่เสร็จ เราก็จะมาพันด้วยดินไทย แค่นี้เราก็จะได้ก้านดอกไม้ที่แข็งแรงสมบูรณ์แบบแล้วนะคะอ่ะ มาดูกันว่าโอทำกันอย่างไร ก่อนอื่นนะคะโอก็เอากาวธรรมดานี่แหละกาว TOA นะคะโอก็จะไปผสมกับน้ำนะคะ ผสมกับน้ำนะคะก็ปรุงใส่แยกก่อน เพราะว่าทำไมต้องผสมกับน้ำเราจะใช้พันเราไม่ต้องการความเหนียวหรือความหมาดของกาวเราต้องการความแบบว่าได้แค่ว่าเป็นน้ำกาวที่แปะติดได้นะคะถ้าเหนียวแล้วอ่ะมันจะติดทิชชู่แล้วก็จะ ทำงานยากเนาะเดี๋ยวไปหา นี่นะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อนน้ำเปล่า อย่างเงี้ย เนาะ แล้วก็จะใช้กาวนี่แหละกาว TOA กาวลาทินี่แหละ ใส่เข้าไป แบบนี้ แล้วก็ ผสมละลายเหมือนกับละลายกับน้ำมันแหละค่ะ นะคะให้มันแบบว่า บางๆเจือจางมันจะได้เอา ไม่เหนียวเกินไปแล้วก็มันจะได้ เนื้อกาวอยู่ได้ความเหนียวของกาวอยู่นะคะนี่เหมือนจะใส่น้ำเยอะเกินไปเทน้ำออกก่อน นี่ นะคะ ก็ละลายเนื้อกาวก่อนยังไงมันก็เหนียวอยู่เพราะว่ากาว TOA เนี่ยมันละลายน้ำได้นะคะแล้วก็เอามาละลายแบบนี้ นี่ ละลาย ถ้าเอากาวน้ำใสอ่ะมันเวลาแห้งแล้วมันจะมีความแข็งเกาะ โอถึงแนะนำให้เอากาวลาเท็กซ์ คือกาวเนี่ย น้ำข้น <laughs> เนี่ยนะคะ บางอย่างเราต้องการความที่ไม่หนืดมากไม่หมาดมากอย่างเช่นเนี่ยที่เอาจะมาทำตรงนี้นะคะ แล้วก็บางอย่างเราต้องการกาวที่มีความหมาดหรือหนืดมากนะคะในการประกอบดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นแปรงทาสีเก่ามันมีสีติดไปด้วยรูปออกก่อน โอเค ก็จะได้เป็นใสๆแบบนี้นะคะ คือเจือจางเขา จะได้ไม่เหนียวมากจะได้ทำงานง่ายนั่นเอง เริ่มต้น แล้วก็เอามาดัดให้ตรงนะคะต้องให้ตรงนะอย่าให้มันงอนะงอเนี่ยมันจะขึงยาก เราก็มาเล็งก่อนแล้วก็มาดัด นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ดัดให้มันตรงแล้วนะคะเราก็เอามาพัน ด้วยกระดาษกาวย่น ใครที่ห่อทิชชู่เสร็จแล้วจะห่อด้วยจะพันด้วยฟลอราเทปก็ได้นะคะ เก่งและขยัน DIY แก้ปัญหาอีกแล้วคุณโอ <laughs> ใช่ค่ะเจอปัญหาที่แบบว่าตัวเองเจอเองแล้วไม่รู้จะทำยังไงหาซื้อก็ไม่มีแล้วก็คิดว่านักเรียนหรือ FC ที่เจอปัญหาแบบนี้อ่ะ เราน่าจะช่วยให้เขามีทางออกได้นะคะ อ่ะเราก็มา DIY กัน ถ้าจะใช้ฟลอราเทปเลยก็กลัวมันไม่อยู่กลัวไม่ติดลวดอะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะเอา กระดาษกาวย่นนี่แหละมันเป็นกระดาษกาวอ่ะมันก็เหนียวอ่ะนะคะแล้วก็มา พันแบบนี้ นะคะ พัน โอ้ต้องใช้12เส้นน่ะ เดี๋ยวจะเอาไปลงอะไรต่างๆทีนี้ต่อไปเดี๋ยวจะไปลงในกลุ่ม สมาคมคนรักดินปั้น นะคะสำหรับคนที่ทำงานถักนะคะต้องการความแข็งแรงของลวดนะอย่างเช่นจะไปถัก กล้วยไม้ฟาแลน้ำชีสก็ทำแบบนี้ได้นะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากดินแค่เป็นเส้นไหมเท่านั้นเองนะคะ เอาเส้นไหมพันแทน นะคะ แบบนี้ แล้วก็หมุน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 ให้มันแน่นอย่าให้มีฟองอากาศ หมุนหมุนหมุนเลย มันก็จะไม่ค่อยเรียบหรอกแต่ว่าเราก็คือค่อยๆหมุนเขาให้มันแบบเหมือนกับไล่อากาศออกจากในเนี้ยนะคะ นี่มันก็จะไม่ค่อยเรียบหรอกนะแต่ก็ใช้ได้ แบบนี้ นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่คือพันกระดาษกาวย่น เสร็จแล้วเราก็จะมาพันด้วยทิชชู่ ทำไมต้องพันด้วยทิชชู่เพราะเราต้องการความอ้วนทิชชู่ราคาถูกกว่ากระดาษกาวย่นเพราะฉะนั้นเรา พันด้วยกระดาษกาวย่นแค่รอบเดียว แล้วเราก็พันด้วยทิชชู่เพื่อเพิ่มความอ้วนทำไมต้องใส่ทิชชู่ลงไปเพราะว่าจะได้ไม่เปลืองดิน จะได้ไม่เปลืองดินด้วยนะคะนี่พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะ เราก็จะเอาทิชชู่มา ยังไม่ถึง ขั้นต้องใช้ตอนนี้ กาวมานะคะ ส่วนที่เหลือเราจะเหลือไว้จับหน่อย นะคะก็ทาแบบ อย่างเงี้ย คือไม่ต้อง เป็นเขาเรียก ไม่ต้องเหนียวอ่ะกาวไม่ต้องเหนียวนะคะถ้ากาวเหนียวอ่ะมันก็ ทำงานยาก นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆพันนะคะค่อยๆพันลงไป พันลงไป มันก็จะเหมือนจะอ้วนแต่มันไม่อ้วนนะเดี๋ยวเราจะมาบิดเขาไล่ฟองอากาศออกอีกทีหนึ่ง นี่ เห็นอย่างนี้อ้วนแล้วยังไม่อ้วนนะเดี๋ยวเราบิดเขาอีกนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุนิสาตอนนี้เราก็จะมา DIY นะคะ <laughs> เพราะว่า งาน เอาง่ายๆว่าถ้าเส้นลวดหนาขนาดนี้เนี่ยราคาค่อนข้างแพงถ้ามันทำออกมาเสร็จสมบูรณ์แบบเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยขนาดตัวนี้นะซื้อมานะเรามาตัดแบ่งแล้วยังตกเส้นละ4 บาท4 บาทที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย เพิ่มความอ้วนให้กับเขาเลย อันนี้ทากาวยังไม่ทั่วเลยเอาใหม่ เอาให้สุดก่อน นะคะ คือผสมน้ำเอาแค่ว่าไม่ให้มันหนืดอ่ะ นี่อันนี้มันขาดนะพันไปพันมามันขาดแล้วก็เอานี่แหละ น้ำกาวนี่แหละแปะเข้าไปแล้วก็ลูบนะคะอุ้ยยุง โอ้โหขนาดอยู่ในบ้าน นะคะก็พันไป พันไป ค่อยๆพันไล่ลงไป ถามว่าลวดเส้นเล็กทำได้ไหมทำได้แต่ว่าต้องเอา ถ้างานที่ต้องรับน้ำหนักเยอะๆน่ะเส้นเล็กเอาไว้อยู่ ไม่อยากซื้อหรือว่าหาไม่ทันก็ DIY เอาแบบนี้ค่ะ แล้วก็กาว บีบนะคะทีนี้บีบปลายเขานะ บีบแล้วก็หมุนเขาหน่อย แบบนี้ เห็นไหม แล้วหลังจากนี้ เราก็จะค่อยๆบิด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 เพื่อไล่อากาศออก นะคะแล้วมันก็จะผอมลง บิด บิด บิดลงแน่นแน่นผอมลงแน่นอน <laughs> นะคะ นี่ แล้วเป็นการแบบบีบให้แบบว่ากระดาษทิชชู่น่ะ มันติดกับเนื้อกาวแต่ถ้าเราไม่ติดถ้าเราไม่ทากาวแน่นอนอ่ะมันจะมีเป็นแบบว่าลื่นๆแล้วก็ฟองอากาศเข้าได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บิดบิดนะบิดแบบนี้ บิด บิดใครเข้ามาทีหลังนะคะก็เดี๋ยวแชร์ไว้ดูได้นะแชร์ไว้ดูได้หรือก็เข้าไปในกลุ่ม สมาคมคนรักดินปั้นแห่งประเทศไทยนะคะเดี๋ยวโอจะเอางาน DIY หรืออะไรที่แบบพอช่วยได้ที่ไม่เกี่ยวกับห้องเรียนที่เราสามารถแบ่งปันอะไรได้ก็จะใส่เข้าไปให้นะคะเข้าไปในกลุ่มนั้นไว้เลยนะคะโอเป็นคนดูแลสวัสดีค่ะขยันแท้กว่าจะ อ๋อมันต้องทำค่ะเพราะหาไม่ได้จริงๆนี่เส้นลวดขนาด4 มิล จะต้องทำเอา ทานตะวันให้อยู่ให้ได้นะคะเราต้องทำโอ้ หาซื้อ2เจ้าแล้วมันไม่ได้ เพราะทานตะวันเราดอกใหญ่แล้วหนักมาก เราต้องทำเอง แล้วเป็นการแนะนำให้กับ หลายคนที่ต้องการ เส้นลวดที่รับน้ำหนักได้เยอะๆอย่างเรานะคะทำงานปั้นอะฟาแลนน็อตชีตเราไม่ต้องมีไม้ค้ำหรือลวดค้ำ เราเอาตัวเนี้ยโค้งตามแล้วก็ใส่ดอกใส่ดอก สวยงามมากเพราะมันแข็งแรง บิดบิดบิดเราต้องทำยังไงมันก็คุ้ม คุ้มที่เราจะไปหาซื้ออีกถ้าผิดพลาดอีกก็เปลืองตังค์ สำหรับคนที่ ไม่มีคืออยากจะทำเอง ใส่กับดอกไม้ธรรมดาไม่ต้องการน้ำหนักเยอะก็เอาลวดเส้นเล็กทำเองได้ทำแบบนี้แหละเพราะว่าเวลาเราซื้อก้านยาวๆมา2 บาท 3 บาทถ้าเกิดใช้เยอะๆนะ ถ้าว่างๆก็ทำทิ้งไว้ก็ได้นะคะ ประหยัดต้นทุนเราทำเอง นี่ แบบนี้นะคะ เอาแบบว่า โอเคเหมือนมันมีลมแล้วนะแล้วเราก็ซ้ำโดยการ ชุบน้ำกาวนี่แหละ อีกรอบ ทา เพื่ออะไรเพื่อความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ จัดการอะไร ดินค่ะ นะคะเราทาด้วยแล้วเราก็จะเอาดิน มาพันแล้วนะ เนี่ยเนาะ เดี๋ยวเอาทิชชู่ออกก่อน กาวนี้ต้องทาอยู่แล้ว แต่เราเตรียมสถานที่คึง ทีนี้ก็จะคึงนะคะวางไว้ตรงนี้โอทาแค่ส่วนบนก่อนเพราะโอจะค่อยๆพันลงไป ดินนี่นะถ้าใครทำงานถักก็ทำแบบนี้ได้ เปลี่ยนจากดิน มาพัน ก็เอาเส้นไหมสีเขียวมาพันเป็นก้านดอกไม้แทนได้นะคะถ้าเราไปซื้อเขานะลวดแข็งๆแบบนี้ที่ทำเสร็จสมบูรณ์อ่ะมันจะแพงมาก6 บาทเลยแหละเส้นละ6 บาทหรือเส้นละ10 บาทก็แล้วแต่นะคะแต่เท่าที่ซื้อมาล่าสุดอย่างเส้นละ3 บาท4 บาทที่แบบว่าแต่มันก็ไม่แข็งขนาดนี้ไง แล้วดินออกมานวดนะคะ ทำไมต้องทาทิ้งไว้เพราะว่ามันก็จะต้องรอให้กาวหมาดหน่อยนึงนะคะ นวดนวดดูนะคะตรงนี้โอจะมาไว้ครึ่งนะ แล้วก็จะใช้วิธีนะคะ ใช้วิธีรีด แต่ไม่ใส่ถุงแก้ว รีดระดับเบอร์ที่หนาที่สุด วาง นี่เราทากาวไว้แล้ว แล้วเราก็พันขณะที่ดินมันยังเปียกๆอยู่นี่แหละค่ะ นี่เราก็จะได้ก้านที่ อวบๆใหญ่ๆตามความต้องการแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ต้องการก้านที่อวบๆใหญ่ๆก็ไม่ต้องพันทิชชู่ แต่ที่พันทิชชู่นี่ก็เพราะว่า เราต้องการให้มันอวบๆใหญ่ๆนั่นเองโอ้โหเสียงหมาร้องแข่งกันต้องขอประทานอภัยด้วย ที่บ้าน พอพันสุนัขด้วยค่ะ <laughs> นะคะเอาไว้เห่ากันดีแค่ นี่แบบนี้นะคะแล้วก็ คึง คึงนะคะค่อยๆคึง หลายคนบอกว่าครูไม่ต้องทากาวได้ไหมก็ได้แต่ดินต้องหมาดแล้วค่อนข้างเหนียว มันจะติดกับทิชชู่ เราอย่าปั่นแรงเราต้องค่อยๆคึงค่อยๆปั่นลงไปเพราะลมมันจะเข้า นี่ เห็นไหมคะ ค่อยๆคึง ให้มันไม่ให้เห็นรอยต่อให้มันเนียนนะคะ โฟมตัวนี้ดีมากๆเป็นทั้งที่รองตากรองตัดรองเบลแล้วก็คึงก้านนะคะไม่ว่าก้านเล็กก้านใหญ่นี่คึงได้ดียังมีเหลือนะคะใครสนใจสั่งซื้อได้โฟมตัวนี้แผ่นละ60 บาทไม่รวมค่าส่งค่ะ มันเหมือนแผ่นโฟมสีเขียวที่โอเคยเอามาเลยค่ะแต่ว่าโอเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ มันดูสบายตา แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ มันยังไม่สุดไงก็ต้องทำเพิ่ม ถ้าใครไม่อยากอ้วนมาก ก็ให้ใช้เพียงแค่ ระดับเบอร์5ก็ได้นะคะคือระดับกลางรีดออกมาทำไมต้องเอาหนาหนาเพื่อหนึ่งอยากให้มันอ้วนสองอยากเวลาคึงแล้วมันก็คือจะได้ กระจายพื้นที่ในการรัดหรือจับตัวกันเกาะกันที่มันมีช่วงรอยต่อรอยห่างกันเนี่ย นะคะ นี่ที่สำคัญนะถ้าเรา ทำแบบนี้ด้วยวิธีการรีด แล้วมาพันน่ะ งานมันจะเรียบ แล้ว ง่ายกว่า ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ กาวแบบไม่ต้องหนืดไม่ต้องหมาดเอาแบบเจือจางเจือจางนะคะแต่อย่าแฉะมากอย่า เหลวมากอันนี้โอ้ยังเหลวอยู่นะ แล้วก็มาทา นี่เหลือเก็บนะคะแล้วก็จะมาคืน เหลือแล้วก็เก็บไว้ใช้ต่อ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆคืน นี่เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วก็ลูดตรงปลายให้มันเรียบเรียบ แบบนี้ รีแบบนี้นะคะให้มันแบบไล่ลงไปอีกตรงปลายให้มันแนบไปกับเส้นลวดแล้วก็ ตัวทิชชู่ ลูบลงไปแบบนี้ มันก็จะมีหลุดออกมาบ้างเพราะว่าส่วนเกินเราก็จะลูบบีบ นี่นะคะคือ ค่อยๆปั่นให้มันเรียบ เพราะว่าเมื่อกี้เรากำแล้วมันเป็นรอยนิ้วมือ เราก็ต้องมาคึงใหม่ ต้องรีบทำอย่าเป่าพัดลมใส่ถ้าเป่าพัดลมใส่อ่ะ มันจะหมาดมันจะแห้งแล้วมันจะเป็นรอยย่นๆไม่เป็นอุบัติชน นะคะ ใช้พื้นที่กว้างหน่อยเพราะว่ามันยาว บางทีเราวางของเกะกะชนแน่ นะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะเอาไปตากนี่เหมือนอยู่ข้างหลัง ตากไว้เนี่ย แบบเนี้ย นี่ นะคะ ตากไว้ เดี๋ยวเราก็จะไปเสียบตากนะคะนี่เดี๋ยววางไว้ก่อน ก็นี่ เห็นไหม ตี ลงซะ อันนี้ยังไม่แห้งสนิทนะแต่จะเอามาโชว์จะถอดมาโชว์ แบบนี้ค่ะ เห็นไหม เราก็จะได้ก้านใหญ่ๆแข็งแรงแข็งแรงแล้ว ทานตะวันเรา จะได้แข็งแรง นี่ตัวนี้ทำก่อน นะ นี่ นะคะ เราก็จะเอามา ประกอบในลักษณะนี้แหละนี่เห็นไหม อันนี้ก้านมันอ่อนไงคะ รับน้ำหนักไปได้ ติดตามชมกันต่อไปนะคะ ว่า จะ รับน้ำหนักได้หรือเปล่า ลองมาทำกันดูนะคะถ้าใครทำได้แล้วยังไงส่งการบ้านมาให้ดูด้วยนะคะอย่าออกไปแล้วค่ะใครเข้ามาทีหลังก็ ดูย้อนหลังได้นะคะ คนทำก็แข็งแรงกล้ามขึ้นแล้วค่ะโอ้โหมันต้องอยู่แล้วค่ะเพราะว่านวดดินเองนะคะนวดซิลิโคนเองสารพัดทำเองมันก็เลยแบบนี่ดู <laughs> นะคะ ใครที่มาเรียนทำดินกับโอ๋อะ คือเขาจะเข้าประกวดอะไรอะเพาะกล้ามกันแล้วเพาะกายกันแล้วนะคะ <laughs> อ่ะโอเค เราก็มาแบ่งปันอะไรที่แบ่งปันได้ก็แบ่งปันแล้วนะคะ โอ้ว้าวเดี๋ยวคอยติดตามชมกัน นะคะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ